สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้า วันนี้ก็มาเจอกันเวลาเดิมเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะเจ้า ฉะนั้นแล้วทุกคนต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะเจ้า ครูนูว่าตอนนี้ตอนที่ครูนูมาฮู้จักกับโลกออนไลน์นะเจ้า มันทำให้ครูนูมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นจัดหนักเลยเจ้า <laughs> สวัสดีทุกๆคนนะคะ ครูนูก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆ แบ่งปันความรู้ดีๆ อีกเช่นเคยค่ะทุกคน ยุคนี้นะคะ การที่เราได้รู้จัก สังคมสื่อโซเชียลนะคะ มันทำให้เราได้รู้อะไรที่เราไม่เคยรู้ค่ะ และมันเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ครูนูรู้สึกตัวเองว่ามันเป็นบทเรียนที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ที่ครูนูได้ยืนอยู่จุดจุดนี้นะคะ ที่ได้เป็นครูนูทวีวันอยู่ณทุกๆวันนี้นะคะ และยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเราอ่ะโคตรคุ้มค่าเลยที่ได้เกิดมานะคะ และรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกยอดเยี่ยมทุกๆการใช้ชีวิตของเราเลยค่ะ ถึงแม้วันนี้นะคะ ใครหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าการที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลเนี่ยเราได้รับประโยชน์อะไรบ้างใช่ไหมบางคนอาจจะยังมองไม่เห็นไง เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองมองหาข้อดีนะคะ จริงๆแล้วโลกโซเชียลนั้นมันมีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสียค่ะ เพียงแต่เราเลือกว่าจะเอาแบบไหนนะคะ จริงๆแล้วทุกคนเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะอะไร สวัสดีค่ะโค้ชพิมพ์ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ <laughs> ขอบคุณรักและขอบคุณโค้ชพิมพ์มากๆเลยค่ะ ที่มาส่งพลังใจให้กันตลอดนะคะ วันนี้ครูนูก็มาแบ่งปันและมาแชร์เรื่องราวดีๆอีกเช่นทุกๆวันค่ะ มาพร้อมกับธรรมชาติบ้านนาหลังคาสีส้มของครูนูนี่แหละค่ะ <laughs> ทุกครั้งที่เราได้ออกมาแบ่งปันเนาะเราก็มีความสุขนะคะ เราไม่ได้โฟกัสความสุขอะไรมากมายของคนอื่นนะคะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าจะมีคนรักคนชอบเรามากเท่าไหร่นะคะ มันก็มีทั้งคนรักและคนไม่รักเรานะคะ แต่เราควรโฟกัสที่ความสุขของเราใช่ไหมคะโค้ชพิมพ์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้ครูนูเชื่อค่ะว่าหลายๆคนนะคะขึ้นมาอยู่บนออนไลน์มาอยู่บนโลกโซเชียลนะคะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชพิมพ์รับพลังธรรมชาติความสวยงามของคนและของวิวของธรรมชาติไปด้วยกันนะคะโค้ชโค้ชพิมพ์ก็สวยทรงพลังขึ้นทุกๆวันค่ะ เก่งและยอดเยี่ยมมากๆเลยได้ลูกศิษย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะโค้ชพี่เล็กขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดามลักกี้มาส่งพลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาเติมพลังไฟให้กับครูนูนะคะ ทุกคนที่เข้ามาชมไม่ว่าจะเป็นย้อนหลังนะคะ หรือทั้งสดเนาะมันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราโคตรมีพลังเลย เพราะเรารู้ว่าการกระทำของเรานี่นะคะ มีคนเห็นมีคนที่ได้รับความสุขได้รับพลังจากเราไปนะคะ <laughs> เพราะเราโฟกัสที่ตัวเราก่อนใช่ไหมคะถ้าเรามีความสุขเราก็สามารถที่จะส่งต่อออกไปได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันค่ะเนาะฉะนั้นวันนี้นะคะครูจะพาทุกคนนะคะ มาดึงพลังมาดึงแบบให้เราอ่ะไปสู่เส้นทางสายสำเร็จนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่เล็กใช่ค่ะ happy นะคะ happy มากๆเลยเนาะการที่เราได้ออกมาส่งต่อเรื่องราวดีๆ นี่มันเป็นอะไรที่โคตรยอดและโคตรมีความสุข เพราะว่าเราอ่ะมีความสุขแล้วเราก็ไม่ยอมเก็บไว้คนเดียวเลยนะคะเรามาส่งต่อตลอดเลยนะคะเรารู้ว่าทุกคนต้องการความสำเร็จเหมือนเดียวกันกับเราและเราเองก็ต้องการส่งต่อความสำเร็จเช่นกันนะคะครูนูมัวแต่ทักทาย <laughs> เดี๋ยวครูนูยังไม่ได้แชร์ตัวเองเลยนะคะทุกครั้งที่เราออกมาอย่าลืมที่จะแบ่งปันตัวเองออกไปด้วยนะคะ <laughs> สนับสนุนตัวเองด้วยนี่เป็นสิ่งที่สำคัญยอดเยี่ยมเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่าใครเอ่ยคุณนูแป๊บหนึ่งนะคะมันอ๋อมาดามแมมสวัสดีเจ้าสวัสดีนะคะมาดามแมมขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะอ่าวันนี้ครูนูพาทุกคนนะคะมาสู่เส้นทางสายสำเร็จค่ะเพราะเราทุกคนนะคะวันนี้เราต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เติบโตไปในทุกๆวันทุกครั้งที่เราได้ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแค่เราได้เริ่มหมายความว่าเราสำเร็จแล้วนะคะแต่คนส่วนใหญ่อาจจะลืมนับความสำเร็จของตัวเองนะคะมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราไม่ได้นับความสำเร็จเราก็จะคิดว่าเราหลุดเส้นทางความสำเร็จไปแล้วนะคะมันเลยทำให้เราหมดพลังนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้ใครที่ต้องการ อ่าแป๊บนึงนะคะมาดามแหม่มครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ <laughs> ขอสนับสนุนตัวเองก่อนถ้าเรามองเห็นว่าตัวเองสำเร็จในทุกวันนับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเพราะทุกชัยชนะของเรานั้นมันจะเริ่มมาจากความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะถ้าเราไม่เริ่มนับความสำเร็จนะคะบอกได้เลยคุณจะไม่เห็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะครูนูขอแบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปก่อนนะคะแป๊บนึงอ่าอีกแชร์นึงนะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่ตั้งแต่วันแรกที่เราได้ก้าวเดินครูนูก็รู้สึกสำเร็จไปแล้วค่ะเพราะเรารู้ว่าระหว่างทางการที่เราจะไปสู่เส้นทางเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องใช้เวลาเร็วหรือว่าช้านะคะแต่ถ้ามันเร็วที่สุดเราทุกคนก็ชื่นชอบอยู่แล้วความรวดเร็วนี่ใครก็ต้องชอบกันอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเราต้องรู้ไว้ก่อนเลยว่าทุกความลำบากของเรานั้นนะคะเราจะได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่เท่าเทียมกันเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในโลกออฟไลน์ในโลกออนไลน์เนาะถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานแบบลำบากลำบากในที่นี้หมายความว่าเรามุ่งมั่นฝึกฝนตัวเองอย่างหนักนะคะมันก็จะทำให้เราได้ความเก่งได้ความสามารถเพิ่มมากขึ้นตามเท่าที่เราได้ลงมือทำตามที่เราได้มุ่งมั่นตามที่เราได้แบบใส่ใจใส่พลังงานลงไปนั่นแหละค่ะฉะนั้นทุกครั้งอย่าลืมที่จะนับความสำเร็จของคุณนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญและยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่เราก็เข้าใกล้ผลสำเร็จโดยการสืบสืบ <laughs> โดยการเสพสื่อออนไลน์นี่มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเพราะถ้าเราต้องการความสำเร็จแบบไหนเราก็แค่เอาตัวเราไปฝึกฝนไปเสพไปดูนะคะว่าเอ๊ะคนสำเร็จเขาทำยังไงเขามีวิธีคิดแบบไหนใช่ไหมคะ แรกๆอะทุกคนก็เป็นเหมือนกันฝึกฝนชนะบ้างนะคะ แพ้บ้าง เพราะว่าเราเคยโดนปลูกฝังมาแบบความคิดเดิมๆ mindset เดิมๆเนาะ ฉะนั้นวันนี้เราต้องการพาตัวเองไปสู่เส้นทางสายสำเร็จ ถ้าเราเห็นทุกความก้าวหน้าของเรา เราจะรู้ว่าเราไม่ได้หลุดในเส้นทางสายสำเร็จนั้นเลยนะคะ งั้นสิ่งแรกเลยนะคะ ที่คุณควรรู้คือการที่จะดึงตัวเองให้รู้ตัวตลอดเวลาว่าฉันกำลังอยู่ในเส้นทางความสำเร็จไม่ได้หลุดโคจรไปไหนนะคะ คือเช็คตัวเองค่ะว่าตอนนี้เราได้ได้เริ่มเป็นคนใหม่บ้างหรือยังคะ คืออย่างครูนูเองเมื่อก่อน เราอาจจะเป็นคนที่ตัวเล็กตัวน้อย เป็นคนที่ไม่กล้า เป็นคนที่ไม่มั่นใจ เป็นคนที่มีความกลัว หรือว่าเป็นคนที่แบบไม่เข้าสังคมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเป็นคนที่โกรธง่าย เป็นคนที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ใช้แบบใช้แบบอารมณ์แบบรุนแรงแบบเนี้ยขี้โมโหแบบเนี้ยค่ะ แล้วเวลาโกรธใครนี่คือชาตินี้ฉันจะไม่คุยกับเธอเลยอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> นั่นเป็นพลังงานลบทั้งหมดค่ะที่เราอ่ะเคยเป็นอยู่ ฉะนั้นวันนี้เราลองมาเช็คตัวเองดูว่าถ้าเรากำลังรู้สึกตัวว่าอุ๊ยฉันน่ะอยู่ในเส้นทางสายสำเร็จนะ ฉันได้เป็นคนใหม่บ้างแล้วหรือยังนะคะ เรามาดูตัวเองว่าเอ๊ะวันนี้คุณได้มีคุณสมบัติคนสำเร็จหรือยังนะคะ ถ้าเราเช็คดูแล้วว่าเราอ่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ได้อย่างดีเยี่ยม นั่นหมายความว่าคุณอยู่บนเส้นทางสายสำเร็จตลอดเวลาค่ะ ซึ่งครูโนเองเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่รู้ตัวว่าตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางสายสำเร็จตลอดเวลาค่ะ เรามาเช็คเองแล้วครูโนจากคนที่เป็นคนที่โกรธง่ายๆง่ายมากๆอ่ะ เวลาโกรธแล้วนะคะ จะรู้สึกว่าชาตินี้ฉันจะไม่คุยกับเธอเลยอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนแบบนี้นะคะ เห็นแบบเนี้ย <laughs> เลยคนที่โมโหร้ายนะคะ ขี้โมโหอะไรนิดอะไรหน่อยก็โมโหเอะอะเอะอะก็ด่าอะไรอะอะไรก็แบบอย่างนั้นแบบไม่ดีอ่ะคือนิสัยเดิมๆของเราเนาะเพราะว่ามันเราไม่รู้ไงเมื่อก่อนเราไม่เคยได้มาอยู่ใกล้คนสำเร็จ เราไม่เคยคิดว่าฉันอยากสำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตอะไรแบบนี้นะคะ เพราะเราก็มีชีวิตอยู่ไปวันๆอะไรแบบนี้เมื่อก่อนเนาะแต่พอวันนี้เรามาเช็คตัวเองว่าอ๋อหมายความว่าถ้าเราต้องการพาตัวเองไปสู่เส้นทางความสำเร็จนั้น เราต้องคอยเช็คตัวเองว่าวันนี้เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในด้านดีแล้วหรือยังนะคะ ทุกคนต้องเช็คตัวเองตลอดนะคะว่าเราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างหรือยังนะคะ ถ้าเรารู้ว่าวันนี้เราต้องการเดินทางไปสู่เส้นทางความสำเร็จเป้าหมายที่เราตั้งไว้ใหญ่ๆนั่นน่ะ เราต้องเริ่มที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาค่ะแค่คุณอาจจะมีความรู้สึกบางคนมีความรู้สึกว่าฉันก็ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แต่ฉันยังทำไม่ได้ ฉันรู้สึกว่าทำไมมันยากจัง ทำไมมันทำแบบแล้วเหมือนกับว่าไม่ได้ผลอะไรแบบนี้นะคะ แรกๆมันก็เป็นเหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยฝึกและไม่เคยเทรนตัวเองไง แต่ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราต้องการสำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตอย่างแท้จริง เราต้องฝึกเช็คตัวเอง ต้องเทรนตัวเองตลอดเวลาค่ะ แรกๆอาจจะแพ้นะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะรู้สึกเลยว่าอ๋อคนสำเร็จอะกว่าที่เขาจะสำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตได้เขาต้องผ่านอะไรบ้างนะคะฉะนั้นแล้วถึงแม้วันนี้คุณอาจจะแพ้ตัวเองบ้างเพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่เคย train ตัวเองแต่พอวันนึงเรามา train ตัวเองอะเราแพ้ก็หมายความว่าอุ๊ยแค่เรารู้ว่าเราแพ้เราก็ชนะแล้วค่ะเหมือนกับว่าเรารู้เท่าทันตัวเองแบบนี้นะคะฉะนั้นรู้ไว้เลยว่าคุณต้องการสำเร็จคุณต้อง train ตัวเองนะคะให้เป็นคนใหม่ตลอดเวลาค่ะมีนิสัยใดที่มันรู้สึกว่ามันไม่พาคุณไปสู่เส้นทางที่คุณต้องการนะคะหรือว่าทำให้คุณหมดพลังบ้างทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เห็นความก้าวหน้าของตัวเองบ้างอันนั้นตัดทิ้งไปได้เลยนะคะอ่าแล้วก็เทคนิคที่สองเลยนะคะคุณจะต้องรู้และมีสติตลอดเวลาค่ะอันนี้มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากแรกๆเราไม่สามารถที่จะทำได้แน่นอนค่ะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะแต่ถ้าใครที่สามารถที่จะทำได้เลยนี่ก็โคตรยอดเยี่ยมค่ะอย่างครูนูบอกว่าครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีนิสัยแบบไม่มีสติอะไรเลยเวลาที่เราแบบเจอเรื่องแบบมีคนมาท้าเราให้โมโหหรือว่ามีคนมาพูดอะไรไม่เข้าหูแล้วก็จะโกรธ <laughs> หรือว่าโมโหไปเลยแบบว่า ไม่อะไรทั้งนั้นแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่ไม่มีสติเวลาเจอสถานการณ์เจอเหตุการณ์อะไรก็ตามนะคะเราก็จะพาให้สติของเราเป็นไปตามเหตุการณ์เป็นไปตามสถานการณ์ แต่ยุคนี้เรารู้ว่าการที่เราต้องการสำเร็จและรู้ตัวเองว่าโอ้ฉันกำลังอยู่บนสายเส้นทางสายสำเร็จนั้นฉันจะต้องควบคุมสติของฉันตลอดนะคะไม่ว่าเราจะเจออะไรนะคะเราก็แค่บอกกับตัวเองและตอกย้ำกับตัวเองเสมอว่าค่ะว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่เราต้องการนะคะ ฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะว่าการมีสติเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะหลายคนในวันนี้อย่างยิ่งตอนนี้ยุคนี้มันมีเหตุการณ์มากมายค่ะที่เข้ามาหาเราเป็นเหตุการณ์ของโลกภายนอกถ้าครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในโลกออฟไลน์ตลอดและไม่ยอมมาเรียนรู้ไม่ยอมเปิดใจขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์อ่ะครูนูเชื่อค่ะว่าครูนูก็ยังที่จะเป็นคนแบบไม่มีสติอยู่เหมือนเดิมนะคะเจอเรื่องราวอะไรก็แบบไม่รู้ไม่ชี้หรอกแบบคือเอาตัวเองอ่ะสติตัวเองอ่ะไปผูกพันกับเรื่องราวภายนอกสถานการณ์ภายนอกที่มันเข้ามาใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เรามาเรียนรู้เรามาฝึกฝนเรามาพัฒนาตัวเองอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่มีแบบเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์บททดสอบความท้าทายเข้ามาหาเราเรารู้ว่าเราต้องกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนมามีสติก่อนว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะบางคนอาจจะเอ๊ะจะต้องทำยังไงบ้างก็แค่เราหายใจลึกๆแล้วก็ แบบเหมือนกับว่าต่อถ้าเราหายใจลึกๆนะคะแล้วมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าตอนนี้เรากลับมาอยู่กับตัวเองแล้วนะคะแล้วก็ ค่อยๆเตือนตัวเองว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องนะเหมือนถ้าเราจะโกรธใครสักคนนะคะคุณลองแบบหายใจลึกๆดูนะคะแล้วก็คิดดูว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอะไรนะคะถ้าเรารู้ตัวตลอดเวลาว่าเรารู้สึกแบบไหนอ่ะเราต้องการอะไรอ่ะแล้วเราจะสามารถดึงสติของเรากลับมามาอยู่กับจิตของเรามาอยู่กับเป้าหมายของเรามาอยู่กับเส้นทางความสำเร็จที่เราต้องการได้อย่างแน่นอนค่ะฝึกฝนนะคะทุกคนต้องฝึกฝนครูนูรู้ค่ะว่าไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเหลือเราได้เลยนอกจากสติของเราค่ะนอกจากตัวของเราเองนี่แหละ เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะตัวเราทั้งนั้นนะคะที่ทำให้มันเกิดขึ้นอ่ะถ้าเราขาดสติแล้วเราไม่มีทางที่สำเร็จแน่นอนค่ะและเราก็จะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมฉันน่ะออกนอกลู่นอกทางไปแล้วไม่ได้อยู่ในเส้นทางความสำเร็จแล้วนะคะดังนั้นดึงสติคุณกลับมานะคะเพราะว่าทุกครั้งที่คุณเกิดเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะถ้าเรากลับมาอยู่กับตัวเองมันจะรู้สึกว่าอ๋อสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉันต้องการอันฉันกำลังรู้สึกอะไรนะคะมันจะทำให้คุณกลับมาอยู่ณจุดจุดที่คุณอยากจะไปค่ะและรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางความสำเร็จตลอดเวลานะคะและสิ่งที่สามเลยนะคะทักเทคนิคที่สามคือการที่เราต้องการพาตัวเองไปเดินทางไปตามถนนหรือว่าตามสายคนสำเร็จนั่นนะคะตามที่เราต้องการปรารถนานะคะคือคุณต้องสม่ำเสมอเท่านั้นค่ะเหมือนครูนูเองนะคะทุกคนเห็นครูนูทำสม่ำเสมอนะคะเพราะเรารู้ว่า ทุกคนสำเร็จนั้นนะคะ เขาพาตัวเองไปสู่เส้นทางความสำเร็จด้วยการทำสม่ำเสมอค่ะ คำว่าสม่ำเสมอนี่ก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีวินัยนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องมีวินัยเท่านั้นค่ะแม้กระทั่งการเทรนตัวเองนะคะการทำสิ่งไหนอ่ะถ้าเราทำแบบมีวินัยทำแบบสม่ำเสมออ่ะมันน่ากลัวมากๆเลยนะคะถ้าคนที่แบบอยากสำเร็จนะคะแต่ไม่เคยทำไม่สม่ำเสมอไม่ทำ <laughs> ไม่สม่ำเสมอนะคะความสม่ำเสมอนี่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับคนสำเร็จเลยค่ะขนาดคนสำเร็จนะคะเคยบอกไว้ว่าคุณครูเคยไปฟังไลฟ์ของครูครูครูคนหนึ่งเนาะเป็นโค้ชนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นครูลุงนะคะ <laughs> ครูลุงบอกว่าความสม่ำเสมอหรือว่าวินัยเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะบางคนคิดว่าตัวเองเก่งนะคะแต่ไม่ได้ทำสม่ำเสมออาจจะแพ้คนที่ทำสม่ำเสมอเพราะวินัยนะคะมันเป็นนิสัยของคนสำเร็จค่ะการทำสม่ำเสมอทำอย่างต่อเนื่องนะคะไม่มีอะไรที่จะมาฉุดคุณออกไปจากเส้นทางความสำเร็จได้เลยค่ะนี่แหละสิ่งนี้ครูนูเชื่อมั่นและมั่นใจค่ะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ครูนูรู้สึกอยู่เสมอว่าครูนูกำลังเดินอยู่เส้นทางความสำเร็จครูนูดึงตัวเองกลับมาตลอดเวลาทุกครั้งที่อาจจะรู้สึกท้อแท้บ้างมันมีค่ะทุกคนทุกคนมีอยู่แล้วคนสำเร็จยิ่งใหญ่เขาก็ยังเคยมีความรู้สึกแบบนี้ค่ะแต่ก่อนที่เขาจะสำเร็จยิ่งใหญ่นั้นนะคะ เขาดึงตัวเองกลับมาสู่เส้นทางความสำเร็จของเขาด้วยการที่เขาเป็นคนมีวินัยและทำสม่ำเสมอค่ะนี่แหละมันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมมากๆถ้าคุณเป็นคนหนึ่งต้องการที่จะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายไปสู่ความฝันที่คุณต้องการถ้าคุณขาดคำว่าสม่ำเสมอหรือวินัยนี้ไม่มีทางที่สำเร็จได้เลยค่ะฉะนั้นทุกคนต้องฝึกฝนตัวเองให้ได้ทั้งสามเทคนิคนี้นะคะดูเป็นคนหนึ่งก็ฝึกฝนตัวเองค่ะแพ้บ้างชนะบ้างไม่เป็นไรนะคะถ้าวันไหนที่คุณแพ้ตัวเองคุณก็จะรู้สึกว่าอ๋อฉันได้รู้จุดอ่อนของตัวเองได้รู้แล้วว่าฉันเป็นแบบนี้นะมันเหมือนกับว่าถ้าเรายิ่งรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองอ่ะมันยิ่งจะทำให้เราสามารถปรับปรุงตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะทุกคนอ่าฉะนั้นแล้วนะคะสามเทคนิคนี้จะช่วยให้คุณดึงพลังตัวเองไปสู่เส้นทางความสำเร็จตลอดเวลาค่ะทำให้คุณเชื่อมั่นเลยว่าฉันนี่แหละคนสำเร็จฉันนี่แหละคือบุคคลสำคัญระดับโลกร่ำรวยสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณแบบมุ่งมั่นและเชื่อมั่นในตัวเองค่ะเพราะว่าเรามีสามข้อนี้นะคะมาทำให้คุณส่งต่อและช่วยเหลือผู้คนตลอดเวลาค่ะเพราะเรารู้ว่ามหาปัญญาที่เราได้รับมาจากคนสำเร็จนะคะทำให้เราสามารถที่จะมาฝึกฝนตัวเองและพอมันถึงแม้มันไม่ดีถึงร้อยนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกฝึกฝนแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่สำเร็จยิ่งใหญ่เพราะว่าแรกๆคุณก็ต้องมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่แล้วแต่แค่คุณพัฒนาตัวเองได้เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะคุณก็โคตรยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่แล้วค่ะและนำมันส่งต่อให้ออกไปนะคะ ไม่แน่บางคนที่เขาตื่นรู้แล้วเขาแบบนำไปลงมือทำเขาได้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่จากการที่ได้ฟังเราแบบเนี้ยมันโคตรสุดยอดขนาดไหนคะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าทุกการเดินทางของเรานั้นมีคนเดินตามเรามาแน่นอนค่ะ ถ้าคุณหยุดนะคะแล้วคนที่เขากำลังเดินตามคุณมาเขาจะรู้สึกยังไงเนาะเหมือนกับว่าเราเขาจะรู้สึกไงไม่รู้อะแต่เรามีความรู้สึกของเราไงว่าเราอะเป็นผู้ให้อะเราต้องการช่วยเหลือ <laughs> ฉะนั้นนะคะไม่ต้องไปแคร์ใครแคร์แค่ความรู้สึกของคุณเท่านั้นเพราะคนสำเร็จไม่เคยแคร์ใครค่ะดึงพลังตัวเองตลอดเวลานะคะเช็คอ่าข้อแรกเนาะเช็คตัวเองตลอดเวลานะคะว่าคุณได้เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองในทุกวันหรือเปล่าเป็นคนใหม่แล้วหรือยังนะคะหรือว่ายังเป็นคนคนเดิมอยู่ตลอดเวลานะคะ <laughs> ฝึกฝนตัวเองทุกๆวันนะคะทุกคนการฝึกฝนตัวเองมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะแล้วก็ข้อสองนะคะดึงตัวเองโดยการที่มีสติทุกครั้งไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะบางครั้งเรามีบททดสอบมีเรื่องท้าทายนะคะมีปัญหามีอะไรเยอะแยะเนาะในแต่ละวันมีสถานการณ์แย่ๆพลังงานลบๆนะคะเข้ามาในตัวเราเข้ามาหาเราอ่ะในทุกๆวันเรามีสติอ่ะเรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังเกิดอะไรกำลังต้องการอะไรแล้วมันจะทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่คิดถึงเป้าหมายของเรานะคะคิดถึงความสำเร็จของเราทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่รู้ตลอดว่าอ๋อตอนนี้ฉันกำลังยืนอยู่บนถนนสายสำเร็จนะคะและสิ่งที่สามเลยนะคะดึงพลังตัวเองให้เข้าอยู่สู่เส้น ทางคนสำเร็จตลอดเวลาด้วยการทำสม่ำเสมอนะคะ ฝึกฝนเทรนตัวเองสม่ำเสมอค่ะ เพราะความสม่ำเสมอเหมือนกับว่าเราเป็นคนมีวินัยนะคะ มันจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ คนเก่งอาจจะแพ้คนสม่ำเสมอ คนมีวินัยนะคะ เพราะคนที่มีวินัยและคนที่สม่ำเสมอ เป็นคนที่น่ากลัวมากๆ กลัวคือว่ากลัวถึงเส้นชัยแน่นอนนะคะ <laughs> คือถึงแน่นอนอ่ะ ถ้าคุณสม่ำเสมอ คุณไม่มี คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะไม่ถึงเป้าหมาย คุณถึงมันแน่นอนค่ะ เพราะวินัยและความสม่ำเสมอเท่านั้น จะพาเราไปสู่เป้าหมายความฝันที่เรารอคอยค่ะทุกคน อย่าคิดว่าฉันน่ะก็แบบเก่งอยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องทำสม่ำเสมอก็ได้ ไม่ต้องต่อเนื่องก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วคุณต้องฝึกตัวเองให้เป็นคนมีวินัยเท่านั้นค่ะ ถึงจะสำเร็จได้นะคะ ถึงสำเร็จยิ่งใหญ่เราต้องสม่ำเสมอตลอดเวลาค่ะ เห็นไหมคนสำเร็จยิ่งใหญ่เขาก็ยังต้องสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าความสม่ำเสมอนะคะ เป็นวินัยที่สำคัญของคนสำเร็จค่ะทุกคน ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ทั้งสามเทคนิคนี้นะคะ จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตบนโลกออนไลน์ได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะออนไลน์จะเป็นทางรวยและทางแห่งความมั่งคั่งมั่นคงให้กับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ครูนูรู้อย่างแน่ชัดค่ะว่าสิ่งนี้ที่ครูนูส่งต่อออกไปนั้นจะมีผู้คนได้รับมากมายค่ะ พลังที่เราส่งออกไปมันเป็นพลังแห่งความสุขเนาะ ไม่รู้หรอกจะสุขขนาดไหน แต่เรามีความสุขจากการให้ของเราอ่ะ ฉะนั้นทุกคนนะคะ จงออกมาเป็นผู้สร้างออกมาเป็นผู้ให้ค่ะ ยิ่งคุณให้ออกไปเท่าไหร่ คุณได้รับกลับมาร้อยเท่าพันเท่าแน่นอนค่ะ ถึงวันนี้บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า อุ๊ย ให้ไปแล้วก็ยังไม่เห็นได้อะไรนะคะ อาจจะเป็นว่าตอนนี้คุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณเคยให้ไปก่อนหน้านั้นนะคะ แต่สิ่งที่คุณกำลังให้ในวันนี้ คุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะได้รับกลับมาตอนไหนนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะกลบสิ่งที่คุณเคยทำไปในอดีตอะเราต้องเริ่มต้นทำสิ่งดีๆตั้งแต่วันนี้ค่ะ เพราะทุกสิ่งที่เราทำไปมันจะกลับคืนมาหาเราอย่างแน่นอนนะคะ คุณหนูเชื่อมั่นรู้อย่างแน่ชัดว่าเป็นแบบนั้นค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่เคยรู้หรอก แต่พอเรายิ่งได้อยู่ใกล้คนสำเร็จ ได้เสพคนสำเร็จ ยิ่งทำให้เรามั่นใจเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนู ขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะ ครูนูรู้ค่ะว่าทุกคนสำเร็จยิ่งใหญ่เติบโต ร่ำรวยมั่นคงทุกด้านในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ เพราะครูนูก็เชื่อมั่นในตัวครูนูเองเช่นกันนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ รักและขอบคุณทุกพลังใจรักและขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคนและมหาปัญญาจากหนังสือทุกเล่มนะคะ ครูนูยืนหยัดพัฒนาตัวเองเพราะครูนูรู้ว่าอนาคตวันข้างหน้าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกๆพลังใจมากๆเลยค่ะ มาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ